เนี่ยเพิ่งขึ้น เราจะตีกันบนโต๊ะอาหารนะคะ เฮ้ยขอโทษ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพนะคะ เนื่องจาก เรานัดเพื่อนกินข้าว เราต้องนัดเพื่อนกินข้าวไกลถึงกรุงเทพเลยเหรอ คือจี้อยู่โคราชแล้วจี้ก็แบบอยากเจอเพื่อนอะด้วยความที่แบบ ก็เหงาแหละดูออกก็เลยนัดเพื่อนกินข้าวค่ะ แล้วเพื่อนก็จองร้านอาหารตอนเที่ยง ซึ่งเวลาตอนนี้ก็คือ เลทมากแล้ว 8:42 นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปกันละ
A few moments later.
ขออนุญาตแวะ หิว สวัสดีค่ะ สั่ง KFC ด้วยค่ะ เปิด 9 โมง แล้วจี้มาสั่งตอน 9:01 น.ซึ่งเมื่อกี้มันไม่ถึง 9 โมงไง โอเค อดกินค่ะ ก็เลยอดกิน KFC เลยอะ น้อยว่ะ อายด้วย ไปตะโกนอะไปตะโกนสั่งเขาอะ
สั่ง KFC ด้วยค่ะ
สรุปก็คือเราผิดเองนี่แหละ จบไม่มีอะไรมาก ก็เอาเป็นว่าขอขับรถก่อนละกัน เรื่องของกินก็ช่างมันก่อนเพราะว่าสายมากแล้ว ขณะนี้เวลา 12:48 น.นะคะ <laughs> นัดจี้เที่ยงเท่ากับ พยายามอยู่เพื่อนตอนนี้ 10 โมง เวลาจี้เท่ากับเวลากระเทยนะคะ และยิ่งนัดแบบงานเช้าเพื่อนด้วยอ่ะ เฮ้ยขอโทษ
ดูดี ในที่สุดก็เจอกันแล้วนะคะ
ไฮ อันนี้นะคะเกดนะคะ สวัสดี อันนี้ก็คือผู้ที่จอง ผู้ที่มีสาระที่สุดในแก๊ง
เขาเรียกว่าเป็นไกด์
ก็คือเป็นคนจองนี่แพรนะคะ เป็นคนจองทุกอย่าง แล้วก็เชื่อว่ามันต้องเป็นคนสั่งอาหาร <laughs> เพราะว่าพวกเราก็คือแดก
เพราะว่าพวกเรากินเป็นอย่างเดียว
ใช่ ไปค่ะ อันนี้ก็คือฝ่ายค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ ผู้ที่มีความรู้ที่สุดบนโต๊ะนี้
น้ำผลไม้ก็มี
ส่วน พวกเราก็ แบบ แก๊งแบบ
แบบ
เขาเรียกว่าอะไรวะ เกาะเพื่อน
ใช่
ใช่
จ้า กินได้หมด
ใช่ ก็ให้เพื่อนจัดการเลยละกัน วันนี้เราก็แบบนัดทานอาหารข้าวเที่ยงกันกับเพื่อนนะคะ ซึ่งความจริงก็คือเป็นข้าวเช้านั่นแหละ ข้าวเช้าของเรา
ที่เลื่อนแล้วสองรอบ
ใช่ ก็ยังมาสาย แล้วร้านเขาปิดบ่ายสอง ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้
บ่ายสองครึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าร้านเขาปิดกี่โมง
ร้านปิดบ่ายสองครึ่ง ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งห้าสิบเก้า
นี่
บ่ายหนึ่งห้าสิบเก้า
บ่ายหนึ่งห้าสิบเก้า อีกแป๊บเดียวก็จะปิดแล้ว เพราะว่าพวกเราก็คือเลทขั้นสุดกันอยู่
ตอนนี้นะแบบเราอยู่ Four Seasons แล้วแบบไปอยู่ Riva del Fiume นะคะใน Four Seasons มันมีแบบเหมือนแบบร้านอาหารแบบ เยอะแยะให้เลือกเลยแต่อันเนี้ยที่เรามากินกันเนี่ยมันคือร้านอาหารอิตาลีเว้ย
ให้โจทย์แพรไปว่า หาร้านอาหาร แพรก็จัดมาให้
แบบ แม่งตกลงมาคือแบบก็คือมาเลยเว้ยแบบอีเหี้ย
เราไม่ใช่อะไรนะ คือแบบบอกเพื่อนว่ามึง 7-8 ว่างปะ กินข้าวกัน อย่างเงี้ย
เออ
เพื่อนก็แบบไม่ว่างหรอกจริงๆแล้ว ระหว่างรออาหารนะคะ
เพราะว่าฉันรอ
เมื่อกี้เราสั่งไป3อย่าง ก็คือมีพาสต้า
พาสต้าพิซซ่า
พิซซ่าแล้วก็เนื้อ ก็คือกะว่าแชร์กัน เพราะว่าน่าจะกินไม่หมดหรอก ไม่รู้ว่าจานใหญ่หรือเปล่า ไม่เคยมาเหมือนกันที่นี่
เดี๋ยวรอดู อุ๊ย
แล้วก็สั่งโค้กซาบซ่าไป เพราะว่าน่าจะเลี่ยน
ไม่ไหว จะสั่งโค้กทุกที่ไม่ได้ไหม
<laughs> แล้วก็มาปวดท้องตอนกลางคืนนะ บอกเลย
ใช่
เพราะว่าแบบ
ก็คือยังไม่ได้กินข้าวไงกินตอนบ่ายแล้วก็เป็นโรคกระเพาะอีกหนึ่ง
ใช่ ใช่จบ
จบ
ก็คือจบกันที่โรงพยาบาลแถวนี้นะคะ
กันที่โรงพยาบาลแถวนี้นะคะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวรออาหารก่อนนะ
คะ enjoy กันไหมคะเพื่อน คือ
Enjoy eating ยังไม่ได้ eating เลย
นี่ไง อันนี้คืออะไรเกด
อันนี้แบบ
ไม่ทุกเราต้องรอให้ครบก่อนแล้วเราค่อย ถึงจะกินได้
เกดอันนี้คืออะไร เขาเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้
พาสต้า
<laughs> ลาวิโอลี่ เขามันมีอะไร
มีอะไรบ้าง
อ่ะ
มันมีอะไรบ้างสิ เงาสิ
มันก็มีฟองดู โอเค
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
อร่อย
ยังไม่ได้ชิมแต่อร่อย
ระหว่างรออาหารมาครบไง
มาสองอย่าง
ใช่
เราก็เลยต้องกินอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรถึงกินไม่ได้
รอของครบ คือถ้าเป็นปกติจี้มากินคนเดียวหรือกินกับ คนอื่น จี้จะกินเลย แต่ว่าเกดกับแพรก็คือรอให้ครบก่อน
ไม่จริง ไม่จริงโว้ย
เราจะตีกันบนโต๊ะอาหารนะคะ แพ้เริ่มเลย เริ่มเลย
เริ่มจากปลาก่อนเนาะ โอเค
เดี๋ยวหนึ่งโอเค
น่ากินมาก
มันคือปลาอะไรอ่ะ <laughs> ได้ถามเขาปะ
เพราะว่าลืมแล้ว
โอเค
เออลืมแล้วเว้ยแบบเออ
เนี่ย ถ้าเป็นเรากินนะ กูเนี่ยแหละไม่ใช่ใครอื่น เป็นไงบ้างอะรสชาติเป็นไง เอาแบบตามตรง
เนื้อปลาดีมากแบบว่าเออมันดูแบบฉ่ำแบบดีอ่ะ
เอาดี
จริงๆมึงมันอร่อยลองชิมดู
เออโอเค โอเคเกรดก็คือชิ้นใหญ่ไปเลย นี่ ชิ้นแบบ ปอนด้วย เป็นไงบ้าง อ่ะ เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
นี่จ้าอู้ เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยแกมันดีมากเว้ย
มึงเคี้ยวก่อนก็ได้ เคี้ยวก่อนไม่เป็นไร ไม่รีบ
มึงต้องลองอร่อย
อร่อยใช่ไหม นี่คือ recommend เลยนะ
คือดีอ่ะ
โอเค มันมีทัฟเฟิลด้วยปะเนี่ย
มันจะมีความหอมของทรัฟเฟิล
ใช่มีทัฟเฟิล ข้างบน
นี่นะ คนละแบบเลย
เฮ้ยได้ไงเนี่ย
กูบอกแล้วมึงต้องจิ้มแบบนี้ มันชอบไม่ได้ แกกูขอโทษ เอาใหม่
ขอร้อง โอเค เอาใหม่ มึงรู้ไหมกว่ากูจะหั่นได้อะ
เริ่มเลย
หนึ่งสองสาม
มันกลิ่นทัฟเฟิลแรงมาก ชอบ
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม อืม
อร่อยจริง
อ๋อชอบทัฟเฟิลอ่ะ
ดีกว่าที่เราเคยกิน
เหรอ และเมนูสุดท้ายนะคะ ตาแพรแล้วค่ะ มันใหญ่ใช่ไหมเพื่อน <laughs> มันใหญ่ เป็นไงบ้างทำไมเงียบ แป๊บนึงมันบอกกูเคี้ยวอยู่แป๊บนึง
ดี
เฮ้ยดีหมายความว่าไงวะ
ก็ดีอ่ะ
โอเคจบ โอเคกูไม่ถามเยอะ
ไม่ได้มีปัญหากับอาหารนะมีปัญหากับมึงค่ะ
มีปัญหา <laughs> มีปัญหากับคนถาม
ใช่ค่ะ อืม
นี่ เป็นไงบ้าง
อืม
ขอแบบความจริง
อร่อย
จริงป่ะ
อร่อย
อร่อย
กูทุกเมนูเลย
เนี่ยเพิ่งขึ้น
นี่ไง กินใหม่กินใหม่
ทุกคน แพรไม่ได้กดถ่าย
เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่าย
เรากินไปแล้วว่ากินอีกรอบนึงกินอีกกินอีก
กินอีก
4 3 2 1เมื่อกี้รวมกด อุตส่าห์ acting เยอะมากเมื่อกี้ นี่คือคำที่สองนะคะ อุ๊ย ผักปิว อ๋อ อุ๊ยทุกคนเลอะเทอะมากเลย อร่อย
ดีไหมคะ
คือมันเป็นรสชาติเป็นกลิ่นที่แบบคุ้นเคย คุ้นอะไรก่อน แบบเหมือนที่บ้านกินเป็นประจำ ไม่ใช่ อร่อยค่ะทุกคน ก็ ทานอาหารอิ่มเรียบร้อยนะคะ จุกเวอร์ เพื่อนๆก็ถ่ายรูปกันอยู่จ้า วิถีเน็ตไอดอลนะคะ ก็ต้องแบบแชร์รูป แชร์รูปแชร์อะไร
โอเค โอเค pose ไป สับแตกแตกไปสองแปด หมุนเออ สวย ออยสาวเลิศ
นี่ค่ะ เชฟก็คือให้พวกเรานะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ จริงๆแล้ว no sponsor นะ แต่สงสัยเชฟแบบเห็นความตั้งใจในการ มาร้านของเรา <laughs> เพราะว่าเราเรียกเชฟมาบ่อยมากความจริงแล้ว นี่ค่ะ น่ารักมาก ก็คือตอนนี้ก็คือถ่ายรูปแล้วก็เช็คบิลกันเรียบร้อยแล้ว ค่าเสียหายก็ กรุบกรุบเบาๆ ราคาไม่แรง
เบา
หลักพัน หลักอะไรก็ว่ากันไป <laughs> อิ่มมากค่ะทุกคน แล้วก็น่ารักมากเลยอะขนมหวานนะอร่อย มันแบบ ไม่ได้กินโชว์ เพราะว่ากินไปหมดแล้ว
ๆใช่ไม่ทัน
ไม่ทันอะก็เดี๋ยวจี้ก็คงจะ ไปไหนสักที่ต่อที่ยังไม่กลับโคราชหรอก เพราะว่าเพิ่งมาถึงไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง โอเค ก็เดี๋ยวคงแยกย้ายกันนะคะ เฮ้ย ฉันมาแค่นี้จริงๆหรอ
อยากไปไหนต่อล่ะ
กูมาแค่นี้จริงๆหรอ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงละกัน ไม่ปล่อยตัวไปง่ายๆหรอก เพราะว่ามาไกลมาก โดนแน่ โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะคะ อยู่ไหน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ
อารมณ์มาเจอเพื่อนสาวนะ ตอนนี้อยู่ลานดานนะคะ เอ็มคอเทีย
เจอแบบดาราดังช่องสามช่องน้อยสี อุ๊ยกำลัง อุ๊ย
Enjoy จ้า
ได้ น้ำช็อกโกแลต
เออ
ก็คือแบบ หน้าก็คือเป็นปลาร้าแล้วนะปลาร้าสับ
มึงลองชิมเลย
ฟิวเพื่อนสาวก็มาว่ะ
ยัง
อ้าวยังยังยัง
หวานหน้าเวอร์มากเมื่อกี้
ก็คือ อยู่จนมืดคุ้มเวอร์ กับพี่ถ่ายเอ้ยกับพี่ขับรถมา
อ่ะ
จากโคราช
เออ
3 ชั่วโมงกว่ามึงกูเกือบรถชนอ่ะกูรีบมาก
อ่ะอ่ะ อ่ะชนชนชนหน่อยอ่ะชนชนอ่ะชน
สาวสังคมหนึ่
หนึ่งอ่ะ
ง คือ เหนื่อยมากคนนี้ก็คือใช้ชีวิตคุ้มมากเพราะว่า อีจอยมันลากค่ะ มันลากยาวค่ะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน อ๋อ มึงไม่ได้ ไม่ได้เลยแสงไฟไม่ได้ปิดเลยเดี๋ยวนี้กูนึกว่าไฟเข้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอพี่ไม่บอกอ้าว หรือเปล่าโอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาทรอยู่ที่กลับมาที่เดิม ปากม่วงมาก มาเจอพวกพี่ๆทุกคนตรวจ ATK กันหมดแล้วนะ อุ้ยทำไมเหมือนหน้าแบบเป็นอย่างนั้นล่ะ
เข้าไปสิคะเด็ก
ถ่ายรูปรวมใช่ไหมแม่ อีจอยมึงยังไม่ปิดแฟลชอีกเหรอ
ไม่กูหาลิฟต์ไป
ถ่ายรูปรวมหน่อย
ไม่ต้องหาลิปหรอกจอยปากมึงได้แล้วสีม่วง สีม่วงแม่ทำไมแม่เป็นอย่างนั้นล่ะ
มันเป็นทรงรัดรูป หันขวา
ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับจริงๆแล้วใช่ไหมแพร ไม่ไหวจริง
ใช่แล้วค่ะวันนี้แบบ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
แพรก็คือเพื่อนแบบผู้ร่วมชีวิตชะตากรรม เหนื่อยมากนู่น
อะไร
นี่วุ่นวายอยู่กับที่จอดรถ นะ เหนื่อย เหนื่อยมากจริงใช้พลังงานเยอะมาก โอเคพอละวันนี้ก็คือจบแค่นี้ค่ะเสียงแหบแล้วทุกคน บ๊ายบาย